โอ้โห น้ำป่ามาแรงมากเลย เห็นทีฉันจะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ ต้องหนี สวัสดีค่ะ ฝนฟ้าอากาศ ฉันคือสาวชาวป่ากมลาส เอียดศรีชายนะคะ ฉันอยู่ในกระท่อมกลางป่าลึกค่ะ อยู่ที่นี่มาเนิ่นนานแล้ว ฉันชอบมากเพราะว่ามันเงียบสงบ แต่ว่าเห็นทีเนี่ยตอนนี้จะอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ น้ำป่ามาแรงมากเลย และที่สำคัญฝนไม่มีทีท่าจะหยุดเลยล่ะค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย และยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้มีฝนตกต่อเนื่องและตกหนักได้ในบางแห่ง เตือนประชาชนที่อยู่ในชุมชนเมืองนะคะ ระวังน้ำท่วมขัง ส่วนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำที่ลาดเชิงเขา ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยค่ะ พื้นที่อื่นๆจะฝนตกหนักขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนตก 60% ของพื้นที่ค่ะ มีฝนตกหนักที่ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสานฝนตก 70% ของพื้นที่ ตกหนักที่เลย อุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา อุบลราชธานี และอำนาจเจริญค่ะภาคกลางฝนตก 70% ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักแถวแถวนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และนครปฐม ภาคตะวันออกฝนตกได้ 70% ของพื้นที่นะคะ ระวังฝนตกหนักที่นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราดค่ะ ทะเลบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝนตก 40% ของพื้นที่ ตกหนักได้ที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง และพังงา อ่าวไทยและทะเลอันดามันบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก 60% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งนะคะ โอ้ยตกหนักมากเลย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนเมืองค่ะ ต้องระวังน้ำท่วมขัง ส่วนคนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำที่ลาดเชิงเขา ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ส่วนคนที่อยู่ริมน้ำริมตลิ่งแบบนี้ ระวังน้ำล้นตลิ่งกันด้วย ส่วนตอนนี้คนป่าอย่างเรา ดูท่าไม่ดีไม่ต้องวิเคราะห์อะไรแล้ว หนีเถอะค่ะ ลาเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ ต้องโกยแล้วค่ะ ไปกันเถอะเจ้าไก่เพื่อนรัก อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ไปกันเถอะ